สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม นะคะ ก็กลับมาพบกับครูนันทิยาอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนชม คลิป การ์ตูนเรื่องพระมหาชนก เมื่อนักเรียนชมคลิปแล้วนะคะ ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปการ์ตูนนั่นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอ่าน ในหนังสือในเรื่อง ความเพียรเรื่องพระมหาชนก ศึกษาเพิ่มเติม และในชั่วโมงต่อไปเราก็มาเจอกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
พระมหาชนก องค์หนึ่ง กำเนิด ณ มิถิลานคร มีกษัตริย์นามว่าพระเจ้ามหาชนก ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยความผาสุก พระองค์มีพระโอรสอยู่สองพระองค์ องค์โตคือพระอริฏฐชนก มีอุปนิสัยเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ เชี่ยวชาญในการรบ องค์เล็กคือพระโปรชนก จิตใจอารี สุขุม รอบคอบ ฉลาดเฉลียว ครั้นเมื่อพระเจ้ามหาชนกสวรรคต พระอริฏฐชนกก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อ โดยมีพระโปลชนกเป็นอุปราช ทั้งสองช่วยกันปกครองบ้านเมืองด้วยดีสืบมา แต่ด้วยความละโมบของอมาตย์ใจคด ที่ไปเพชรทูลพระอริฏฐชนก
พระโปลชนกกำลังซ่องสุมไพร่พลเพื่อก่อการกบฏ อีกไม่นานบัลลังก์ของพระองค์จะต้องลุกเป็นไฟเป็นแน่แท้พระพุทธเจ้าค่ะ
อืม พระอริฏฐชนกเลยสั่งให้จองจำพระโปลชนก แต่เพราะไม่ได้ทำผิดจึงตั้งจิตอธิษฐาน
หากข้าพเจ้านั้นไม่ได้คิดคดทรยศ ขอให้เครื่องจองจำจงหลุดจากมือและเท้าของข้าพเจ้า แม้ประตูก็จงเปิดออก
ด้วยบุญญาบารมี ในที่สุดพระโปลชนกก็หนีออกจากที่คุมขังได้สำเร็จ พระองค์ได้ไปอาศัยอยู่ที่เมืองชายแดน โดยมีทหารและประชาชนที่จงรักภักดีติดตามไปด้วย เมื่อแรกนั้นพระโปลชนกตั้งใจจะยกทัพไปเจรจากับพระอริฏฐชนก แต่อมาตย์ชั่วได้แปลงสารทำให้พระอริฏฐชนกเข้าใจว่าพระโปลชนกจะมาช่วงชิงราชบัลลังก์ และในที่สุดการรบก็ได้เกิดขึ้น พระอริฏฐชนกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และก่อนจะสวรรคต พระอริฏฐชนกกับพระโปลชนกก็ได้ปรับความเข้าใจกัน พี่หลงเชื่อคำอมาตย์เจ้าเล่ห์จนผิดใจกับเจ้า ฝากให้เจ้าดูแลบ้านเมือง พระมเหสี และลูกของพี่ด้วย
ท่านพี่ ท่านพี่
แต่ด้วยเกรงว่าจะเกิดพยันตรายแก่ลูกในครรภ์ พระมเหสีจึงได้ปลอมตัวหนีออกจากวังไป พระนางตั้งใจจะลี้ภัยไปที่นครกาญจปากะ ซึ่งห่างจากเมืองมิถิลากว่าหกสิบโยชน์ และด้วยความช่วยเหลือของท้าวสกะเทวราช ที่แปลงเป็นชายชราขับเกวียน จึงทำให้พระมเหสีเดินทางได้โดยง่าย
ท่านผู้นี้คงเป็นเทวดาเป็นแน่
ที่นครกาญจปากะ อุทิศจากพระมหาศาลได้ช่วยเหลือและอุปการะพระมเหสีไว้ในฐานะน้องสาว
เอ๊ะผู้หญิงคนนั้นใคร
หญิงคนนี้คือน้องสาวของเราที่พลัดพรากจากกันไปเมื่อการก่อน
ต่อมาพระมเหสีมีประสูติการพระโอรส ซึ่งพระโอรสองค์น้อยได้ถูกตั้งพระนามตามพระอัยกา
เราจะตั้งชื่อเจ้าว่า มหาชนก
องค์สอง ความเพียร
ด้านนี้เลยผลไม้สดๆจ้า แวะดูก่อนได้นะเร่เข้ามาเร่เข้ามา
พระมหาชนกเจริญวัย และได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระอริฏฐชนกผู้เป็นพระราชบิดา พระองค์จึงตั้งพระทัยร่ำเรียนศิลปวิชาทุกแขนงจนแตกฉาน กระทั่งมีพระชนครบสิบหกพรรษา พระมหาชนกก็ได้ตั้งพระทัยว่าจะทำการค้า เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการชิงราชบัลลังก์แห่งมิถิลานคร คืนจากพระโปลชนก พระมเหสีจึงได้มอบพระราชทรัพย์ที่นำติดตัวมาแก่พระมหาชนก
ลูกจะขอทรัพย์เพียงแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้น
ลูกจงรับไป และขอให้ลูกเดินทางโดยสวัสดิภาพเถิด
ขณะที่เรือของพระมหาชนกแล่นอยู่กลางมหาสมุทรอย่างราบรื่น ทันใดนั้นก็มีฝูงนกบินแตกรังผ่านมา ในมหาสมุทรก็มีฝูงปลาว่ายน้ำอย่างแตกตื่น พระมหาชนกทราบได้ทันทีว่าจะเกิดภัยพิบัติในไม่ช้า เพียงไม่นานก็เกิดพายุใหญ่ คลื่นซัดถาโถมทำให้เรือของพระมหาชนกเสียหายหนักเจียนล่ม แต่ทว่าพระมหาชนกได้เตรียมพระองค์ไว้แล้ว จึงตัดสินใจสละเรือ พระองค์กระโดดจากเสากระโดงเรือได้ทัน ก่อนที่เรือจะล่มพอดี พระมหาชนกตั้งพระทัยจะว่ายน้ำไปยังมิถิลานคร
มิถิลานครอยู่ทางทิศนั้น
พระมหาชนกว่ายน้ำกลางห้วงมหาสมุทรอันกว้างใหญ่มาหลายวัน และขณะที่พระองค์ว่ายน้ำอยู่นั้น กระแสคลื่นก็ได้ซัดถาโถมจนพระมหาชนกเหนื่อยอ่อนเจียนสิ้นแรง แต่ด้วยพระทัยที่ตั้งมั่น พระมหาชนกก็ทรงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ ออกแรงว่ายน้ำต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ณ สวงสวรรค์ มณีเมขลาเทพธิดาผู้ทำหน้าที่ดูแลมหาสมุทรได้ตรวจตราดูก็พบว่า พระมหาชนกได้ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรมากกว่าเจ็ดวันเจ็ดคืนก็เกิดความอัศจรรย์ใจ จึงได้เข้าไปทดลองน้ำพระทัยของพระมหาชนกระหว่างที่พระมหาชนกกำลังว่ายน้ำอยู่นั้นได้มีดวงแก้วสุกใสลอยโฉบเฉี่ยวไปมาเหนือพระองค์แล้วหยุดอยู่ที่หน้าพระพักตร์และมีเสียงหนึ่งดังมาจากดวงแก้ว
ฝั่งมหาสมุทรลึกจนประมาณมิได้ความพยายามของท่านจะเปล่าประโยชน์ไม่ทันถึงฝั่ง ท่านก็จะตาย
ดูก่อนเทวดา ผู้ใดรู้แจ้งว่าการงานที่ทำจะไม่ลุล่วงไปได้จริงๆ และผู้นั้นละความเพียรพยายามเช่นนั้นเสีย ก็จะเกียจคร้าน หากเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่สำเร็จ ก็คงเกียจคร้านที่จะทำตั้งแต่แรกเริ่ม
จริงอย่างที่พระมหาชนกเอ่ย หากใครรู้แต่แรกว่างานที่ทำนั้นจะไม่สำเร็จก็จะเลิกล้มความตั้งใจและไม่พยายามที่จะทำการงานนั้นต่อไป
ดวงแก้วสุกใสนั้นกลับปรากฏร่างเป็นมณีเมขลา
เรานั้นจักพยายามตามสติกำลัง จักทำความเพียรที่บุรุษควรทำ ไปให้ถึงฝั่งแห่งมหาสมุทร
วาจาของท่านช่างมั่นคงยิ่งนัก ท่านจงไปในสถานที่ที่ใจท่านยินดีนั้นเถิด
มิถิลานคร
ขณะนั้นมิถิลานครหลังจากพระโปลชนกสวรรคตลง ก็เหลือเพียงพระศิวลีเทวีพระราชธิดาของพระโปลชนก เหล่าเสนาอำมาตย์เกรงว่าบ้านเมืองจะเกิดความวุ่นวายหากขาดกษัตริย์ปกครอง จึงเห็นควรให้จัดราชรถเสี่ยงทายเพื่อหาผู้มีบุญญาธิการมาขึ้นครองราชสมบัติปกครองมิถิลานครสืบไป เหนือท้องฟ้ามิถิลานคร มณีเมขลาได้อุ้มพระมหาชนกมาถึงอุทยานสวนมะม่วง พระมหาชนกหมดสติเพราะความเหนื่อยอ่อน มณีเมขลาจึงได้วางพระองค์ไว้ในศาลาที่อยู่บริเวณนั้น ทันใดนั้นราชรถเสี่ยงทายก็ได้เคลื่อนมาหยุดอยู่ตรงหน้าศาลา ที่พระมหาชนกกำลังบรรทมอยู่ องค์สามปัญญา เมื่อราชรถเสี่ยงทายเดินทางมาถึงศาลาที่พระมหาชนกทรงประทับ ราชรถเสี่ยงทายก็ได้หยุดในทันใด เหล่าเสนาอำมาตย์ต่างยินดี
หากท่านคือผู้มีบุญญาธิการเหมาะสมจะครองราชสมบัติจริงท่านจงไขปริศนาและหาที่ซ่อนขุมทรัพย์ทั้งสิบสามแห่งของพระราชาให้ได้เถิด
อืม ขุมทรัพย์สิบสามแห่ง
พระมหาชนกได้ชี้จุดที่ซ่อนขุมทรัพย์ทั้งสิบสามแห่งได้ถูกต้อง
เอาเร็วเร็วเร็ว ทางนี้ทางนี้
โอ้ยไม่ขึ้นเลยอ่ะโอ้ยโอ้โห
แล้วสามารถยกคันธนูที่หนักถึงพันแรงคนยกขึ้นอย่างง่ายดาย
ฮะอะไรกันเนี่ย ยกขึ้นได้ยังไงอ่ะ
และไขปริศนาหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยมได้สำเร็จ
ด้านนั้นคือหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม
มาถึงข้อสุดท้าย ท่านต้องเป็นที่ยินดีของพระศิวรีเทวี ท่านคือผู้มีบุญญาธิการโดยแท้ขอท่านขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาแห่งมิถิรานครนับแต่บัดนี้
ท่านคือผู้ใด จึงเก่งกล้าสามารถถึงเพียงนี้
เราคือพระมหาชนก พระโอรสของพระอริฏฐชนกที่ถูกชิงราชสมบัติไป
พระโอรสของพระอริฏฐชนกเหรอ
ขอท่านจงฟังเราก่อน
ตามหาพระมเหสีและพระบุตรแห่งพระอริฏฐชนกให้จงได้
พระบิดา
นี่เราเกือบทำพลาดอย่างมหันต์
ราชสมบัติแห่งมิถิลานครเป็นของท่านโดยธรรมแต่แรกแล้ว
พระมหาชนกได้ขึ้นครองราชย์และมีพระราชโอรสพระนามว่า ทีฆาวุกุมาร พระมหาชนกทรงปกครองบ้านเมืองด้วยสันติสุขสืบมา วันหนึ่งขณะที่พระองค์ประทับบนหลังช้าง และชมอุทยานอยู่นั้น ก็ได้เห็นต้นมะม่วงสองต้นที่แตกต่างกันมาก ต้นหนึ่งนั้นมีผลอยู่เต็มต้น ส่วนอีกต้นกลับไม่มีผลเลย พระมหาชนกใส่ช้างเข้าไปที่ต้นมะม่วง แล้วเด็ดผลมะม่วงลูกหนึ่งมาเสวย
อืม ผลมะม่วงต้นนี้รสชาติดุจรสทิพย์
จริงเหรอเนี่ย รสทิพย์เลยเหรอ ข้าอยากชิมขอข้าด้วยสิข้าด้วยข้าด้วย
ดึงกิ่งลงมา
หุยเล่หุย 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 เอาแล้วแล้วแล้ว <laughs> มะม่วงโค่นแล้วได้แล้วมะม่วง
พระมหาชนกได้ทราบถึงการแก่งแย่งผลมะม่วงของเสนาอำมาตย์และประชาชน จนเป็นเหตุให้ต้นมะม่วงหักโค่น พระองค์ก็ทรงตระหนักได้ว่าต้นมะม่วงมีผลก็เปรียบเสมือนราชสมบัติที่รังแต่จะสร้างความทุกข์ เพราะห่วงพะวงในราชสมบัติ
อืม หากเราสละราชสมบัติแล้วออกบวชเสีย ความห่วงกังวลในทรัพย์ อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็จักสิ้นไป
ในที่สุดพระมหาชนกก็ได้กล่าวต่อพระศิวลีเทวี ทีฆวุกุมารและเหล่าเสนาอมาตย์เกี่ยวกับการตัดสินพระทัยของพระองค์
เราจะสละราชสมบัติแล้วออกบรรพชาบำเพ็ญธรรม เพื่อละซึ่งความทุกข์ทั้งหลาย และมุ่งสู่แก่นแท้ของความสุข และทีฆาวุกุมารจะขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งมิถิลานครนับแต่นี้สืบไป
อืมเอาจะดีแล้วเนี่ย ทำไงดีล่ะฮะ
นั่นน่ะสิ
เออเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ราชสมบัติซะแล้วเหรอเนี่ย
สละราชสมบัติเลย
พระพุทธเจ้าค่ะ
หลังบรรพชาพระมหาชนกได้เสด็จออกจากมิถิลานคร เพื่อไปบำเพ็ญธรรมดังที่ได้ตั้งพระทัยไว้ ขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองก็มีเหล่าเสนาอำมาตย์และประชาชนมารอส่งเสด็จ ทุกคนต่างปลาบปลื้มยินดีกับการออกบรรพชาของพระมหาชนก พระมหาชนกทรงเสด็จออกไปจากมิถิลานครไกลขึ้นเรื่อยๆ ทิ้งราชสมบัติอันเปรียบเป็นความทุกข์ไว้เบื้องหลัง และมุ่งสู่หนทางแห่งธรรม พระมหาชนกทรงบำเพ็ญเพียรจนได้พบธรรมะอันเป็นหนทางแห่งความสุขอันแท้จริง